ครสั้นเรื่อง ปิดเทอมแล้วเย้เย้ ตอนเดียวจบจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลย
เฮ้ยพี่นี่ก็ปิดเทอมแล้วทำอะไรดีอะ ไปดูแม่กัน โอ้ไม่ได้ถามเรื่องนั้น ไปไปไป <coughs> อืม อืม แม่น่าจะเต้นอยู่หน้าบ้านนะ นี่ไง จริงด้วย แม่มาเต้นอะไรเนี่ย แม่เต้นเองได้ไงจ๊ะลูก จะเด้ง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 หน้าเด้งหลังเด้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 ง โอ้ยแม่พอแล้วทำไมล่ะจะลูกแม่เต้น ติ๊กต็อก ไม่ดีหรอ ไม่ รถอยู่ไหนจะไปเอารถ อ๋อลุงข้างบ้านยืมไปขายของ แล้วแม่ให้เขายืมทำไมอ่ะและนี่มันแท็บเล็ตหนูนะพ่อไปทำไม เออพ่อขอโทษละกันมันคือ iPad ไม่ใช่แท็บเล็ต เออเออหนูไปเอารถแล้ว โหแม่อะพ่อเนี่ย <coughs> นี่น้องเป็นหวัดเหรอ <coughs> ใช่ค่ะ อย่ามาไอใส่พี่สิพี่ยิ่งกลัวไข้หวัดอยู่ <coughs> นี่น้องหยุดไอแล้วนะ หยุด แล้วก็หยุดหัวเราะด้วยโอเคไหม ก็ได้ นั่นโรงเรียนใครเนอะโรงเรียนพี่พี่ข้าวฟ่าง นี่ไง <coughs> ลุงบลาบลาลุงข้างบ้าน ลุง เอารถหนูไปทำไมเอาไปขายของจ้า เนี่ยเอาไปแล้วก็ไปเปลี่ยนสีรถจากสีแชมพูกลายเป็นสีเขียวเฉยเลย ลุงนี่นิสัยไม่ดีมาแย่งรถคนอื่น <coughs> ขออภัยในความไอด้วยนะคะ ป้าพี่ ขออภัยในความไอด้วยนะคะพอดีเป็นหวัด ป้าพี่เราไปกัน ไปไหนดี ไปเที่ยวบ้าเปล่า ไม่ไปเที่ยว ไปซื้อของ อ๋อ <coughs> นี่น้องอย่าไอสิพี่บอกกี่ครั้งแล้ว <coughs> น่ะพี่ก็ไอน่ะ เอาอะไรดีนะโอ๊ยพี่อย่าไปเดินชนของเขาเดี๋ยวหนูเสียหายหมด อืมอะไรดีนะเอาขนมไม่เอานี่เอาอะไรอุ๊ย ทำของเขาตกอ่ะ เธอทำของเขาตกเธอเก็บเลย อุ้ย พี่ทำนะหนูไม่ได้ทำ <laughs> เอานี่ดีกว่า อะไรไม่รู้อ่ะ แซนด์วิช <coughs> หนูจะติดโควิดหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย ไม่ได้ติดค่ะ เป็นหวัดค่ะ ไปและไม่จ่ายเงิน อืม เราไปไหนกันดีอ่ะพี่ <coughs> น้องหยุดไอ <coughs> พี่เราจะไปไหนกันดีกลับบ้านไง น่ะแม่ยังเต้นอยู่เลยเต้นเอวเด้งนะ เอวจะเด้ง เด้ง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 หน้าเด้งหลัง โอ้ยน้องหยุดร้อง ไปและพี่จะอยู่นั่นก็อยู่ไปเลยหนูไม่อยู่หรอก <coughs> นี่ฉันไอทำไมอ่ะ แม่ไม่เต้นอะไรอ่ะ ไม่เต้นเอวเด้งจ้า ไหน แม่ถ่ายอะไรเนี่ย แม่ถ่าย ติ๊กต็อก อยู่ ลูกจะได้มีแม่ดังๆไง หนูไม่ชอบหรอ ไม่ชอบก็ได้ค่ะ <laughs> เอวจะเด้ง เด้ง เด้ง เปลี่ยนเพลงไปดาวพลูโตดีกว่า ดาวพลูโต โอ้ยแม่พอเลย หนูอายเฮ้ย <coughs> สเลดติดคอหนูอะพี่ ทำอะไรดีน้องก็เอาแซนด์วิชไปเก็บแล้วให้แม่ทำกับข้าวให้อะ เออ ตะโกนไปเลย แม่หิวข้าว จ้าจ้าลูก แม่เรานี่ก็เป็นดาวติ๊กต็อก <laughs> ไปนั่งรอแม่ดีกว่า ลาลา ดู ดู iPad นี่ ดู นี่คุณ เราฉันว่านะ ลูกน่าจะหิวข้าวแน่เลย เมื่อกี้ยังตะโกนมาอยู่เลย แม่หิวข้าวแล้วค่ะ เหมือนกันครับ <coughs> โอเคจ้ะ โอเค เดี๋ยวแม่ทำข้าวให้กินแล้วกันนะไป คุณไปอยู่นู่นเลย เดี๋ยวฉันจะไม่ให้คุณกินข้าวเลย ไปเลย เดี๋ยวแม่ทำข้าวให้กินนะจ๊ะลูก โอเคไหมจ๊ะ แม่ขอตัวไปทำก่อน โอเคทำแล้ว <coughs> โอเคทำทำ ทำทำทำขออภัยในความแจ้งเตือนมานะคะ มาลูกๆมากินข้าว เออ เดี๋ยวผมจะไปกินก่อนนะครับ คุณไม่ต้องมา ไปกินขี้แมวนุ่น เฮ้ย อาฉันล้อเล่นน่ะ ปาน้องเราไปกินข้าวกันเถอะ <coughs> ใครอิ่มแล้วนะจ๊ะ ก็ไปอาบน้ำนอนนะ เดี๋ยวพ่อเขาจะดูโทรทัศน์ โทรทัศน์มีที่ไหนคะแม่ เออ ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปซื้อกันนะจ๊ะลูก <coughs> สงสัยพ่อเขานั่งดูดาวอะลูก ค่ะ <laughs> แม่ฝีมือแม่เลยมากเลยขอ ใช่ครับ หนึ่งชั่วโมงผ่านไป และแล้วก็มืด หนึ่งทุ่ม โอ้ยผมอิ่มแล้วผมไปอาบน้ำดีกว่า น้องตามพี่มาทำไมจะไปดูพี่อาบน้ำเหรอ ไม่ใช่ <coughs> มันหยุดไอไม่ได้จริงๆค่ะทุกคนขอโทษด้วยนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วไปดีกว่าแค่วิ่งผ่านน้ำก็เสร็จแล้ว เปลี่ยน เสร็จแล้วไปอาบพี่น้องที่ไปนอนแล้ว บุยบุย อ้าวทำไมฉันนอนไม่ได้เนี่ยเออเออเออเอามาเอามา เอามาไม่ไม่ไม่ยึบ เออนอนได้แล้ว โอ้ทำไมกลดังจังปะไปอาบน้ำกับแม่ ไปเปลี่ยนชุดก่อน จึ๊บโอเคเสร็จแล้วไปลูกไปลูกไปเปลี่ยนชุดนะจ๊ะเดี๋ยวแม่จะรออยู่นี่เสร็จแล้วใช่ไหมป้าป้าป้าเปลี่ยนไวจัง <coughs> แม่คะน้ำมันโดนหน้าหนูค่ะ เออหนูไม่ต้องแอบเสียงก็ได้ลูก <coughs> ไปเปลี่ยนชุดกันจ้าลูกสาวเสร็จแล้วป้าลูกไปเปลี่ยนเลย ค่ะแม่ เสร็จแล้วค่ะแม่ โอเคจ้าไปนอนนะคะจ้า พี่หนูมาแล้ว โอ้ยพี่โกนดังจัง ลูกโกนดังจังนอนดีกว่า นี่หลับกันหมดแล้ว ฉันก็นอนดีกว่า <coughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็จบไปแล้วนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ ถ้ามีเสียงไอหรือเสียงจามก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าเราเป็นหวัดนะโอเคค่ะบ๊ายบาย